สวัสดีครับทุกคนผม NETCH นะครับผมหรือจะเรียกว่า NETCH ก็ได้นะครับผม ซึ่งเป็นชื่อเล่นของผมเอง ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่โกงมากสำหรับการเปิดโหม่งนะครับผมนั่นก็คือ PETER CROUCH นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็น stat ภายในของ PETER CROUCH นะครับก็สูง 201 นะครับเล่นสายเปิดโหม่งนะ เท้าที่ถนัดนะผมถนัดเท้าขวานะเป็นเท้า 35 น้ำหนัก 75 นะครับผมฝีเท้า 136 การยิง 137 การส่งบอล 97 เลี้ยงบอล 134 ตั้งรับ 65 แล้วก็สภาพร่างกาย 107 เป็นเม็ดส้มอัพ 24 นะครับผมอัพเป็นคล่องแคล่ว 3 โต้กลับ 1 แล้วก็การยิง 1 นะ ค่าพลังภายในก็ไม่มีอะไรมากนะผม นี่การกระโดดมีถึง 112 ความแข็งแรง 113 นะครับผม ก็คุณสมบัติก็จะมีตวัดชิ่งด้วยส้น หุ่นยนต์โหม่งลูกทรงพลังนะครับผม นี่ครับมูลค่าในตลาด 153 ล้าน เดี๋ยวไปดูแผนกันเลยครับผมว่าผมจะใช้แผนอะไรนะ ก็มาครับผมตาแรก ผมว่าผมจะเล่นแผนนี้แหละ 4-4-2 Holding นะครับผม เน้นเปิดเปิดอย่างเดียว เปิดทั้งเกม เปิดให้แบบหัวระเบิดไปเลยนะครับผมไปเข้าไปในเกมกันเลยไกกันบ้าง มาด้วยคันตอนหน้าจาซินโยดิโกวิลเลียมนะ โกมันกูตัว โดนโหม่งแน่ดูซิว่าจะเซฟได้หรือเปล่า มาผมมาเป็น PETER CROUCH แค่เห็นตัวก็รู้แล้วนะจริงๆว่าผมจะเล่นยังไง เขาน่าจะรู้อยู่แล้ว โอเค เปิดแน่น้อง อย่าให้พี่ได้บอลนะ เอาแล้ว เขาจะเล่นเราก่อนเหรอครับ จะมาเล่นเขา จะโดนเขาเล่นก่อน เรียบร้อยเลย ไม่น่าเลยนะครับ มาครับ มา PETER CROUCH มันคอร์สลึกไปครับ เปิดไป โอ้ยซัก PETER CROUCH ไง เฮ้ยเขาโอ้ยล้มเลย กิ้งเลยครับ โอ้ไม่ใช่กิ้งเลย สไลด์เลยครับโดนชนคือล้มอ่ะ ไม่น่าชนกันขนาดนี้เพื่อน นี่ไงอุ้ย เอา ทำไมเป็นอย่างนั้น นี่ไง เอาแล้ว โอเค เทนเอาสตัม สตัมสตัมโอ้ย โอ้ย มัน โดนคู่แข่งกดไป 2-0 ครับ ไป สับไป เอาแล้ว หลุดมาแล้ว หลุดมาแล้ว ตัวยังใหญ่แบบนี้ ปั่นคมๆ เรียบร้อยโหม่งไม่ต้องโหม่งแล้ว จังหวะนี้ปั่นขวาดีกว่าครับ มาแล้ว ลูกแรก โอเคครับผมหมดแล้ว ยิงไปหนึ่งลูกนะ ไม่ได้โหม่งนะผมแต่เตะนะ โอเค เดี๋ยวไปตาที่ 2 ลองเปลี่ยนแผนเล่นกันดูมาครับผมตานี้เราเจอ คู่แข่งที่ไม่ตึงนะ ส่วนผมเปลี่ยนแผนมาเป็นแผน 4-3-3 Attack นะครับผม ของเขามาเป็นแผน 4-1-4-1 เป็นราอูลยืนหน้าเดี่ยวนะ เป็นเม็ดส้มเทน 30 นะครับ ต่อไปดิ โอ้ยล้มครับ ไม่ได้ฟาวด้วย มีตอก มันมีตอกอุ้ยวิ่งเร็วจัด วิ่งเร็วจัด แล้วยิงขวา อุ้ย ซ้ำ ซ้ำ เรียบร้อย มายังซ้ำได้อยู่ ลงนู้น เอาได้ไหม สูงอยู่แล้ว เอา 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 เปิด PETER CROUCH อู้ยยังเซฟอีก ตัวไม่เหนียวจังวะ ยิง โอ้ โอ้ น่าจะยิงเองเหรอ คอร์ไป PETER CROUCH โอเคครับผมก็หมดเวลาไปแล้วครับผม 90 นาทีนะ ถือว่าใช้ได้นะผม ก็สำหรับ PETER CROUCH นะครับผมผมมองว่าถ้าจะซื้อกองหน้านะผมซื้อตัวอื่นดีกว่า ตัวนี้นี่มันแบบว่าเอามาแค่โหม่งอย่างเดียวอะคือมันเกรียนแค่ลูกโหม่งนะผม ฝีเท้าก็ถือว่าเร็วจบสกอร์เท้าขวานะผมย้ำว่าเท้าขวานะ คือคมมากนะผมสำหรับตัวนี้นะ มีโหม่งลูกทรงพลังด้วยนะครับ คือถือว่าเก่งนะผมในลูกกลางอากาศนะ ส่วนแบบลูกเบียดลูกไถอะไรนี่ไม่ได้นะครับผม PETER CROUH เขาแบบโดนเบียดไม่ได้เลยนะ เขาจะล้มทันทีเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม